วันนี้ผมอยากจะมาเล่าถึงเรื่องการอัศจรรย์ของผู้หญิงคนหนึ่งชื่อคุณเมตตา เสนาะวาที เธอป่วยเป็นมะเร็งปากมดลูกระยะที่ 4 นอนอยู่ในโรงพยาบาลที่อำเภอเมืองประจวบ วันหนึ่งเพื่อนของเธอชื่อคุณฟุ้ย สงสารเธอมากๆ มีความปรารถนาอยากให้เธอรับการช่วยเหลือ จึงมาหาท่านศาสนาจารย์แสวงกุศวดี ให้ช่วยไปเยี่ยมเพื่อนของเธอหน่อย เมื่อไปที่โรงพยาบาล คุณเมตตา เสนาะวาทีนั้นป่วยหนักมาก ไม่สามารถจะพูดคุยสื่อสารอะไรได้ ตัวเต็มไปด้วยสายระยงระยาง ในเวลานั้นท่านศาสนาจารย์แสวง ถามคุณเมตตาว่าคุณเมตตา คุณเมตตาอยากให้พระเจ้าช่วยไหม หลังจากที่ได้เล่าเรื่องราวให้ฟัง ขณะที่เธอนอนอยู่ที่เตียงนั้น คุณเมตตาพยักหน้า บอกว่าอยากให้พระเจ้าช่วย ในค่ำคืนนั้น เมื่อเธอนอนหลับอยู่ในโรงพยาบาล เธอมีอาการทุรนทุราย สิ่งที่เธอทำก็คือเธอดิ้น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสายออกซิเจนนั้นหลุดและเธอหายใจไม่ได้ ในค่ำคืนนั้น เธอกดออดเรียกพยาบาลให้มาช่วย แต่พยาบาลเดินมาดูแล้ว ไม่เห็นอะไรผิดปกติ ก็เดินกลับไป เธอก็ไม่รู้จะสื่อสารยังไง ในใจก็คิดถึงเรื่องของพระเยซูที่เพื่อนพาอาจารย์มาเยี่ยม เธอจึงบอกกับพระเจ้าในใจว่าพระเยซูช่วยลูกด้วย ในเวลานั้นเมื่อเธอร้องเรียกหาพระเยซู เธอสัมผัสว่าที่หลอดน้ำเกลือของเธอนั้นมีแสงสว่างส่องออกมา และเธอก็รู้สึกผ่อนคลาย เธอจึงหลับได้ ตอนเช้าเมื่อหมอมาตรวจเวร เห็นว่าสายออกซิเจนนั้นหลุดอยู่ข้างเตียง จึงเรียกพยาบาลมาดู และบอกว่าคนไข้เป็นยังไงบ้าง ลองเช็คดูซิ พยาบาลก็ตรวจเช็ค เห็นว่าคนไข้สามารถหายใจได้เอง ทั้งที่วันก่อนหน้านั้นไม่สามารถหายใจได้ ก็รู้สึกแปลกใจมาก แต่สิ่งที่อัศจรรย์มากกว่านั้นก็คือ ผลเลือด ผลปัสสาวะ ผลทุกอย่างของคุณเมตตานั้นดีขึ้นหมด ทั้งที่ก่อนหน้านี้ก่อนที่คุณฟุ้ยจะพาอาจารย์มาเยี่ยม คุณหมอบอกลูกสาวว่าให้ไปเตรียมจองวัด และเอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนให้กับคุณแม่ตอนเช้า ให้มารับศพ เพราะว่าดูจากอาการทุกอย่างแล้ว ทุกอย่างวายหมด ไตวาย ตับวาย หายใจเองไม่ได้ น่าจะเสียชีวิตในวันรุ่งขึ้น แต่ในค่ำคืนนั้น พระเจ้าได้ทำการอัศจรรย์ในชีวิตของคุณเมตตา เธออาการดีขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งหลังจาก3วัน เธอได้ออกจากโรงพยาบาล และได้มาทำงานเป็นแม่ครัว อยู่ที่พระคริสตธรรมภาคใต้อีก3ปี